มีคนถามมาว่าพี่ไหนบอกว่าพากินของที่แบบราคาจับต้องได้ แล้วมันมีแบบพวกซีฟู้ดเปล่าพี่
ร้านนี้คือแปลกมากวัตถุดิบดี รสชาติดีอร่อย แต่กลับไม่ดัง ผมแนะนำให้มารีบมาก่อนที่ร้านจะดังแล้วคุณจะต้องมานั่งรอคิว
ตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับพบกับผมนายโป๊กคนดีคนเดิมนะจ๊ะ กับรายการตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะครับ วันนี้เรามาที่สถานที่หนึ่งผมว่าจริงๆตอนนี้บางคนเห็นก็รู้แล้วแหละ ว่าเราอยู่ที่บรรทัดทองเราเจอกันที่บรรทัดทองนะอันนี้บรรทัดทองพอดีไปฟังยังโอมมานะครับ มีคนถามมาว่าพี่ไหนบอกว่าพากินของที่แบบราคาจับต้องได้ แล้วมันมีแบบพวกซีฟู้ดเปล่าพี่ปกติซีฟู้ดมันของแพงนะ แต่คุณเชื่อไหมว่าผมพาคุณมาที่บรรทัดทอง และพามากินอาหารซีฟู้ดที่ราคาจับต้องได้ทุกคน วันนี้เราจะพากันไปกับร้านมณีจ๋าซีฟู้ดบนถนนบรรทัดทอง เดี๋ยวตามไปกันเลยไป ร้านมณีจ๋ามาไม่ยากนะ ถ้าเกิดมาจากแยกเจริญผลนะครับ ให้สังเกตซ้ายมือจะมีทางฝั่งนู้นสั่งจะมี หมูสะเต๊ะนายซง พอถึงหมูสะเต๊ะนายซงให้มองขวาทันทีเลยปุ๊บเราจะเจอร้านนี้ทันทีมณีจ๋าซีฟู้ดก่อนจะถึงแยกที่เลี้ยวขวาไปร้าน JO เราจะไม่ไปตรงนู้นนะครับนะเรามาร้านนี้นะ รู้สึกว่าเขาจะปิดทุกวันวันที่หวยออกด้วยอาจจะไม่ผิดแต่เดี๋ยวอาหารเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านแล้วเดี๋ยวเรามากินกันไป
เดี๋ยวเราก็จะพากันไปคุยกับเจ้าของร้านสักนิดนึงนะฮะให้เขาฝากร้านว่าร้านมณีจ๋าซีฟู้ดมีอะไรดีอะไรเด็ด แล้วก็จะให้เขาแนะนำในเรื่องของเรารู้กันอยู่แล้วเรื่องที่ถนนบรรทัดทองอาจจะหาที่จอดรถยากเดี๋ยวให้เขาแนะนำกันนะไปตามผมมา คุณจี๊บสวัสดีครับ เดี๋ยวฝากร้านหน่อยแล้วก็แนะนำเรื่องที่จอดรถหน่อยเพราะว่า บรรทัดทองเดี๋ยวจะโดนล็อกล้ออะไรกันด้วยใช่ไหม
ก็ร้านมณีจ๋าซีฟู้ดอยู่ที่ถนนบรรทัดทองนะคะร้านเราจะขายอาหารซีฟู้ด ที่ในราคาสบายกระเป๋ารับรองว่าวัตถุดิบสดใหม่คือทางร้านเราจะรับจาก เรือประมงพื้นบ้านนะคะวันต่อวันทำให้ของของเราค่อนข้างสด แล้วก็สามารถจอดรถได้ที่ซอยจุฬา16ค่ะตึกดากอนทาวน์ตอนนี้จะมีคูปองเหมาจ่าย3ชั่วโมง40บาทค่ะยังไงก็แวะมาอุดหนุนกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับนะก็อย่างที่บอกไปร้านนี้คือแปลกมากวัตถุดิบดีรสชาติดีอร่อยมียอดฝีมือในการทำอยู่ด้วยนะฮะแต่กลับไม่ดังเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้มาร้านนี้ควรดังเป็นอย่างยิ่งรีบมาก่อนที่ร้านจะดังแล้วคุณจะต้องมานั่งรอคิวยาวมากๆอาหารมาแล้วนะครับคราวนี้โอ้โหเต็มโต๊ะเลยนะผมบอกก่อนว่าร้านมณีจ๋าเนี่ยที่ผมมากินเนี่ยมณีจ๋าซีฟู้ดเนี่ยที่มาบ่อยๆเพราะหนึ่งวัตถุดิบเขาสดทุกอย่างเจ้าของร้านเขาคัดวัตถุดิบเองนะจริงๆวันนี้ผมพลาดในเรื่องของหอยเชลล์เพราะว่าหน้านี้ในช่วงที่เรามาถ่ายเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่มีหอยเชลล์เขาจะไม่ใช้หอยเชลล์ freeze นะเขาใช้หอยเชลล์สดแต่เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูที่เราสั่งมาในวันนี้ก่อนนะอันนี้ คุณดูก่อนเลยอันนี้คือข้าวผัดปู ไซส์ L ไซส์ L จานใหญ่ คุณดูขนาดนะผมให้ดูก่อนเลยนี่เทียบกันหน้ามันใหญ่มาก Big Mountain เลยนะ แล้วดูปูอ่ะ ดูปูเด็ มาแบบเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ย เป็นก้อนอย่างเงี้ย ขอชิมก่อนเลยนะ ปูสดนะครับอ่ะขอข้าวหน่อย คุณดูข้าวเนี่ยข้าวร่วนนะร่วนนะไม่แฉะนะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงเลย ขอลองชิมก่อน ข้าวหอมกลิ่นคั่วกระทะชัดเจนมากไม่ต้องปรุงยังได้เลย อร่อยแล้วแต่ถ้าใครอยากจะปรุงก็แล้วแต่ถือว่าเป็นจานแนะนำแต่ผมบอกก่อนเห็นจานใหญ่ๆขนาดนี้ได้ปูขนาดนี้คุณเชื่อไหม จานนี้ราคาแค่200 บาทเท่านั้นกินกันได้แบบทั้งครอบครัวถ้าคุณมาขอเมนูต่อไปมาทางนี้ก่อน อันนี้ให้ดูก่อน ปูผัดผงกะหรี่นะครับนะปูก็มาเป็นก้อนๆเนี่ยนี่มาเลย รสชาติดีเข้มข้นขึ้นสวรรค์ว่ะจริงนี่คือสวรรค์บนดินอย่างหนึ่งเลยเรื่องการกินผมบอกเลยขออีกคำนะอร่อยมาก อร่อย ปูผัดผงกะหรี่ คุณดูวัตถุดิบขนาดนี้นะแบบนี้นะ เชื่อไหมจานนี้ไม่ถึง100แบงค์ร้อยมีทอน บอกก่อน นี่และอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไข่ข้น อะไรน้องชื่อเมนูอะไรนะอีกรอบนึง ไข่ข้นกุ้งกระแทกกระทะอะไรสักอย่างประมาณอ่ะ กินมาหลายรอบก็ยังจำชื่อไม่ได้อยู่ดี เนี่ยดูไข่ข้นเขา ขอกุ้งแล้ว แค่ไข่อย่างเดียวก็แบบบอกเลยละมุนอ่ะ
บ้าเอ้ย ทำไมมาอร่อยอย่างเงี้ย ผมแปลกใจเลยนะเป็นร้านที่อยู่ในถนนบรรทัดทองสายของกินแต่ร้านนี้กลับไม่ดังทั้งที่โคตรดีเลย ใครไม่มาถือว่าพลาดจริงขออันนี้ก่อนขออันนี้ก่อนขออนุญาตใช้มือนะผมมีประเด็นอย่างหนึ่งเมนูนี้คือเมนูกุ้งแช่น้ำปลาทุกวันนี้กุ้งแช่น้ำปลาที่คนเขาสงสัยกันและเกิดการทวงคืนคือทุกวันนี้มีแค่กุ้งแล้วเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดแล้วบอกว่าเป็นกุ้งแช่น้ำปลา แต่ที่นี่ไม่ใช่แบบนั้นที่นี่ดูฮะกุ้งเขาไปแช่น้ำปลามาจริงๆนะแช่มาแล้วนะครับแล้วเขาก็มีเนี่ยอันนี้ผมขอชิมนิดนึง อันนี้จะเป็นแบบเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆสามรสอันนี้ซีฟู้ดของเขาแล้วเขาแยกเครื่องมาให้เนี่ยมีมะนาวฝานมีพริกซอยมีกระเทียมฝานนะครับขออนุญาตนะ จิ้มมันไปอีกทีป่ะ แล้วดูกุ้งเนี่ยคุณเอ้ย กุ้งตัวใหญ่นะได้มากี่ตัวเนี่ย2 3 4 5 5ตัวเมนูนี้ปกติผมไม่ทานเผ็ดแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่ให้ดูเลยนี่มาตากล้อง คุณเอ้ย เนื้อมันเด้ง หวานอร่อย นี่คือกุ้งแช่น้ำปลา ที่เราตามหากันอยู่จริงน้ำจิ้มซีฟู้ดดี ทำวันต่อวันด้วยไม่ใช่มาแบบทำค้างคุณดูได้เลยคุณมาดูสีนะ เนี่ยขอมาดูใกล้ๆ ดูสี ถ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดอะทำค้างวันอะสีมันจะไม่สดมันจะเขียวแบบเขียวเข้มๆสีไม่น่าทานอันเนี้ยทำสดทุกวันอันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทางร้านเขาบอกว่าเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านเลยชื่อว่าเมนูกุ้งคั่วพริกเกลือเนี่ยแล้วดูเด็กคุณดูนะกุ้งมาไซส์แบบอ่ะผมให้เทียบกับช้อนแล้วกันอ่ะเขี่ยให้ดูเลยนะปาดให้ดูเลย คุณดูไซส์กุ้งกับช้อนนี่ เนี่ยดูเลยกุ้งใหญ่กว่าช้อนแน่นอนนะครับนะแล้วดูหนาๆตัวหนาๆตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเป็นไง มาขออนุญาตนะ ขอดมกลิ่นก่อนนะ กลิ่นหอมเลยครับไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมหอมเลย นี่ครับนะ ดู กุ้งเนื้อเด้งสดผัดมาคั่วพริกเกลือมา ดี คือเขาคั่วถึงอ่ะเขาเรียกคั่วถึงกลิ่นมันหอมออก นะครับ รสชาติกำลังดีอ่ะ เผ็ดเค็ม ไม่ ได้เค็มปีอะไรขนาดนั้นคำว่าพริกเกลือ ต่อให้มีคำว่าเกลือแต่ไม่ใช่ว่าเค็มปีจนกินไม่ได้อันนี้อร่อยเลยอ่ะสมนะที่เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านนะ
อันนี้ผมบอกก่อนเมื่อกี้เบื้องหลังการถ่ายทำคือเรากินเสร็จกันไปแล้วเจ้าของร้านบอกอยากให้ลองจริงเมนูเนี้ยก็เลยทำมาให้ในขณะที่เรากินเสร็จไปแล้วด้วยแต่ขนาดผมกินกันมาแล้วนะผมยังไม่รู้สึกว่ารสชาติของอาหารร้านเนี้ยจะทำให้แบบต่อให้เราอิ่มแล้วอะความอยากกินมันจะลดลงไม่เลยดีดีมากวัตถุดิบเขาดีรสชาติดีบอกเลยว่าคุณจิ๊บเจ้าของร้านเป็นคนรุ่นใหม่ที่อายุยังไม่เยอะแต่ถือว่าเป็นยอดฝีมือในการใช้กระทะวอกอะกระทะผัดสไตล์จีนแบบจีนอะเขาจะเล่นไฟเก่งมากไม่ว่าจะการทำข้าวผัด หรือกับข้าวต่างๆเนี่ยมันทำให้วัตถุดิบที่มามันยังคงเขาเรียกว่าคงสภาพความสดไว้ไม่ให้มัน drop ไปเลยอ่ะคุณกินกุ้งอ่ะเนื้อมันไม่กระด้างเนื้อยังนุ่มสดอร่อยเด้งจริงๆแนะนำก็ฝากไว้ด้วยละกันกับร้านมณีจ๋าซีฟู้ดแล้วก็เมนูนี้ที่เขาบอกว่า เป็นตัวที่ขายดีที่สุดในร้านคือเมนูกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับและมาถึง signature อย่างหนึ่งของร้าน ที่มาแล้วต้องกินนี่ฮะมาดูเลย กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำคุณดูตัวดิ ไม่น้อยนะไม่น้อยนะตัวเนี้ยขอลองเนื้อก่อนนะ แล้วดูดิ เยิ้มๆเลยเนี่ย ขนาดนี้คงไม่ต้องบอกแล้วมั้งว่าสดหรือไม่สดอ่ะบ้าเอ้ย อ่ะอันนี้นึงก่อนแล้วกันขอมือนะ ขออนุญาตมือแล้วกันเนี่ยดึงให้ดูเลยอุ๊ยเราก็เสียดายแล้วไข่แบบ นี่มา เอาอะไรมาติก่อนตรงเนี้ย ดีคุณไม่ต้องถ่อไปถึงแบบอยุธยาก็ได้อะคุณมาอยู่เนี่ยกรุงเทพใจกลางเมืองถนนบรรทัดทองเส้นที่ผู้คนพลุกพล่านเรื่องการกินนี่คือสวรรค์บนดินอย่างหนึ่งเลยนะแล้วราคาที่เนี่ย จับต้องได้ต่อให้คุณมาคนเดียวน้องโทษนะ ข้าวผัดปูกระแทกกระทะอะไรเนี่ยจานเล็กอ่ะ1จานอ่ะที่กิน1คนอ่ะราคาเท่าไหร่นะ89 บาท89 บาทคุณได้แบบเนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่แบบแค่เหมือนคุณไปกินร้านอาหารตามสั่ง50 บาทคุณเพิ่มตังค์อีกหน่อยอ่ะแล้วคุณได้กินอาหารที่แบบเลิศรสแบบเนี้ยวัตถุดิบแบบเนี้ยกล้าการันตีเลยว่าเจ้าของร้านเขาเอาใจใส่มากเรื่องวัตถุดิบถ้าใครอยากกินอาหารที่วัตถุดิบดีราคาดี มาครับ มณีจ๋าซีฟู้ดและเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อ EP หน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดมันซะทุกอย่างด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาว่ากันโอเคไป
ตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะครับ